สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์วันศุกร์ที่15พฤศจิกายน2567เมื่อคืนนี้ลาวพัฒนามันออก433ล่างก็คือ14นะพี่น้องนี่ของพ่อสวัสดิ์นั่นพวกเขาได้อพี่น้องรถขอโทษขออภัยหลายเมื่อวันจันทร์ของเพื่อนบัดเขาเมื่อวันพุธบัดรถแต่ว่ามีหม่องดีโดยพี่น้องมันลดต้นทุนของเฮาคือเลขไม่มาด้วยกันนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่เลขไม่มาด้วยกันของเพิ่นนี่เก่งอยู่ที่พี่น้องนี่สมมติว่าเฮามัก92 93สิเห็นบ่มันบ่มาที่พี่น้องถ้าเฮามักเฮาก็คิดได้เบาลงมันก็คิดลดต้นทุนของเฮาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะเก่งอยู่ได้เลขไม่มาด้วยกันบ่มาเลยจะเลขจับคู่เพิ่นบ่เข้าขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเพิ่นขอแก้มือเนี่ยเพราะว่ามื้อวันจันทร์ก็เข้าอยู่เนาะพี่น้องมื้อวันจันทร์เพิ่นก็เข้าอยู่เอามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยของพ่อสวัสดิ์พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องแต่บ่ได้ลงคลิปเด้เมื่อคืนนี่ฟันสี่ตัวเดียวจับคู่ให้3ตัวหางเดียวพี่น้อง147คันเฮาตัดเฮาซอยมันก็คือเขา14ล่ะพี่น้อง14 17นะเฮาตัดเฮาซอยที่แน่ๆนี่สายวิ่งบ่ผิดหวังดอกเพราะว่าฟัน4ตัวเดียวบ่ต้องให้2ตัวบ่ต้องไปฮักพี่เสียดายน้องคันให้2ตัวมันอยากฮักพี่เสียดายน้องเขียวตัวนึงเสียดายตัวนึงนี่พี่น้องเลยคืนนี่ฟัน4ตัวเดียวเลยในกลุ่มไอดีไลน์มาได้ตามเบอร์นี้ได้พี่น้องเด้อหรือว่าขีดสแกนไลน์ก็ง่ายนี่อันนี้ก็ง่ายสะดวกอันใดง่ายอันใดเฮ็ดอันนั้นเข้าอันนั้นเฮ็ดบ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ก็ได้เอามาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์กันหมุนบัดนี้ศุกร์15พฤศจิกา67ผู้ใดมานอนในโกนน้ำมูนี่เนาะหนบัดเนาะดังโกกรถ มาสั่ง หานอนในถ้ำในโกนเถอะเนาะบาดนี้ โอ้ ยุงต่ำไฟสอดยุง เอาไฟต่ำยอดสู่ยุงยุงต่ำไฟสอดยุง ดังแปะรถ ดังแปะเพราะเป็นอย่างได้พี่น้อง ยุงมันบินต่ำไฟ ยุงบินต่ำไฟ วิ่งลูดบนล่าง เอามีหอดกุดจีอันนี้ มีหอดกุดจีหน่อย บินเข้าไฟ คือเขียนข่อยลงข่อยลงคือบ่ซื้อบ่ วิ่งหนึ่ง หนึ่งกับห้า วิ่งหนึ่งกับห้า เน้นหา เพิ่นเน้นหาได้พี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่51 52 56 57หลักหนึ่งกับ18 18 19 10อันนี้หลักหนึ่ง13อันนี้คือหลักหนึ่ง ที่นี่กันเบิ้ลบาดนี้ กันเบิ้ล กันเบิ้ล5 5 1 1อันนี้คือกันเบิ้ลได้อพี่น้องเด้อ กันเบิ้ล5511กันเบิ้ล มาเบิ่งเลขบ่น่าลงทุนบาดนี้ มาเบิ่งมันสิตรงกันบ่ กับเลขเพิ่นจับคู่ นี่ยังสุดอยู่เอา แบ่งกันเอามันสุดแล้ว มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ เลขมานำกัน 1 2 6 7นี่เลขบ่มานำกันเบิ่งเอาได้อพี่น้องบัดนี้ ถ้าพี่น้องมัก26 27 16 17นี่ก็ให้เบาๆพี่น้องบาดนี้เลขไม่มาด้วยกันนี่เห็นบ่นี่ มาเบิ่งตัวเน้นพี่น้องบาดนี้ เพิ่นเน้นติดหาหมดเลย เอามาขีดเส้นเลย เพราะว่าหนึ่งเป็นตัวรองเพิ่นเน้นติดหามาเลยของ เพิ่นเอาไม้บรรทัดมาขีดเลย เพราะว่าตัวเน้นของเพิ่นนี่ เน้นติดหาหมดเลย เพิ่นเน้นติดหาหมดพี่น้อง เน้นติด5หมดเลย รูดหารถเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่า เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขีดทวน วันศุกร์ที่15พฤศจิกายน2567ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ บนล่างเพิ่นให้1กับหาเน้นหาร่องหนึ่ง ตัวเน้นนี่เน้นติดหาหมดเลยพี่น้องเด้อ หา1หา2หา6หา7นี่เป็นตัวเน้น ตัวร่องติด1 18 19 10 13นี่เป็นตัวร่อง กันเบิ้ลนี่คือ5511เลขบ่มานำกันนี่เลขบ่หนาลงทุนนี่ พี่น้อง16 17 25 26 27นี่ยาได้พี่น้องได้ขั้นมักก็ให้เบาๆเห็นบ่งวดมื้อนึงหันมันแม่นได้แม่นมาหลายงวดละ เลขไม่มา ด้วยกันนี่ นี่เห็นบ่นี่ แคปเอาลายมือเพิ่นก็ได้ มักตัวน้อยตัวใหญ่คันมักตัวใหญ่กับตัวนี้คันมักตัวน้อยกับลายมือเพิ่นนี่ หั่นล่ะตัวเพิ่นตีกรอบแดงๆนั่น คือตัวเน้นเน้นติดหานะพี่น้อง อ่ะขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆครับผม มื้ออื่นนี่ 2 ทุ่มครึ่งคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนรวยเรื่องแห่งปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม